สวัสดีครับพบกับโอ๋วิทยาฟาร์มอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็มาดูการเกรดดินนะครับ ตอนแรกขั้นตอนแรกก็เกรดสอยไปเป็นช่องนะครับ พอคราวนี้เราได้ระดับแล้วปรับได้นะครับก็ สอยอันเดิมไว้นะครับแต่ตอนกลับมาเราต้อง ถมด้วยนะครับดูครับ เรียบกริบเลยนะครับตอนกลับมานะครับ มันก็จะมีร่องเล็กๆตรงข้างนี้นะครับ กลับมาก็เก็บงานด้วย คลิปนี้ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็มาเห็นโอ้โห เขาทำกันแบบนี้นะครับ เป็นความรู้ครับ สำหรับมือใหม่นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้โอ๋วิทยาฟาร์มเชียงรายด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม